ครับมาดูสกิลของไคโดมังกรที่หลุดออกมากันเลยนะครับผม ก็อาจจะเป็นคลิปซ้ำกับช่องอื่น แต่ว่าข้อมูลหลุดมาขนาดนี้ก็ช่องผมก็ก็ต้องทำแล้วล่ะนะครับผม โอเคครับ เป็นเรื่องของไคโดมังกรที่เขาบอกว่า Full Zoan Form นะครับผมเป็นร่างเต็มเลยนะครับ ไม่ใช่แบบเป็นร่างคนและใช้สกิลเป็นร่างมังกรนะครับ แต่เป็นร่างมังกรเต็มเลยนะครับผม สกิลหนึ่งนะครับผมชาร์จแล้วก็มีการระเบิดด้วยนะครับผม เป็นการชาร์จแล้วก็ปล่อยออกไปเป็นระเบิดนะ ซึ่งอารมณ์คล้ายๆกับเบโลเบดอะไรประมาณนั้นนะครับผม ส่วนสกิลที่สองครับผมมีการระเบิด คล้ายๆกับลูกไฟ ซึ่งหนึ่งในสองสกิลนี้ต้องเป็นสกิลเบโลเบดนะครับผม เอ่อ แปลงร่าง เขา look like his first combo attack has haki also there is a chance that get hybrid โอ้ยเขาบอกว่าการโจมตีและคอมโบของไคโดเนี่ยครับ มีการแบบผสมผสานฮาคิด้วยนะครับผม แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นมีโอกาสที่เราจะได้เห็นร่างไฮบริดของไคโดด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับข้อมูลหลุดของสกิลของไคโดมังกรที่คาดว่าน่าจะมาในฉลอง สาม ปี EX ใหม่นะครับผมต่อจากยามาโตะนะครับผม เป็นตัวละครที่ผมรอคอยมาปีหนึ่งแล้วนะครับผมซึ่งสมคำล่ำลือสมการรอคอยหรือเปล่าต้องรอดูนะครับผมแต่อ่านจากสกิลเนี่ยก็โหดกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะครับผมสมการรอคอยมากๆนะครับผมสำหรับไคโดนะครับผมเตรียมเพชรกันไว้เลยนะครับผม ก็เขาบอกมีโอกาสที่เราจะได้เห็นไคโดร่างไฮบริดในเกมด้วยนะครับผมก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากคุณวางไข่ด้วยนะครับ หรือว่าคุณสปอนนะครับผมที่ให้ข้อมูลมานะครับผม ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ ก็